เดี๋ยว อ่า สวัสดีสวัสดีครับวันนี้เราก็
เลี้ยงธรรมชาติตามท้อง
เราก็มาดู อ่า การอาชีพ เลี้ยงวัวครับ วันนั้นเราไปฟาร์มวัวมาแล้วแต่วันนี้ เราก็มาดู การเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติ เอ้ยตัวนี้ตัวสีแดงนี้ เป็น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 แม่พันธุ์หรือเป็นอะไรครับพี่
นี่เหรอ
ครับ
พ่อพันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์
อนาคตเป็นพ่อพันธุ์เพราะว่างัวเพิ่งได้สองปี
อ๋อหัวมันได้สองปีตัวใหญ่นะ
เออนุ่นของผมสามปีกว่านั่น
ครับอ๋อสามปีกว่า
ตัวใหญ่ อ่าอันสองปี
สองปีไอ้ ตัวเล็กนี้นะ
อ่าตัวเล็กนี่เป็นวัวลูกของมันแหละแต่ปัญหามันเพิ่งได้
หลายตัว
เก้าเดือน
อ๋อเพิ่งเพิ่งได้เก้าเดือน
ครับยังไม่ถึงขวบยังไม่ถึงปี
ครับ เอานี่เลี้ยงแบบแบบธรรมชาติก็คือกิน
อ่า
อ่า
อ่าปล่อยกินหญ้าตาม
ปล่อยกินหญ้าธรรมชาติ
ทุ่ง อ่าตามทุ่ง
มันก็มันก็สมบูรณ์ดีอยู่นะแต่บางตัวมันผอมเพราะว่านั่นนะสองตัวสามตัวผอมอยู่
แต่แต่ปัญหามันวัวพวกนั้นมันเขามันไม่ได้เดิน
มันไม่ได้เดินนะใช่ใช่ใช่เนื้อไม่แน่นนะเขาจะว่าเขาเลี้ยงเนื้อ
ไม่ได้ออกกำลัง อ่า อันนี้อิ่มไม่อิ่มถ้าเราต้องการอาหารเสริมเราก็มีฟางมั่งใส่กากน้ำตาลใส่เกลือ
อ๋อ
หรือไม่งั้นก็หัวอาหารไม่งั้นก็เป็นรำข้าวงั้นน่ะ
โอ้ ครับอ๋อ
คือคือคืออาหารเสริมถ้ามันไม่อิ่ม
ครับ เนี่ยครับเทคนิคครับเทคนิคการเลี้ยงของเขาครับแต่ไม่ได้
ครับอ่า
ว่าเลี้ยงเขาก็ต้องมีวิธีใช่ไหมว่าถ้าวัวถ้าวัวตัวไหนผอมนะ
รับรองว่า อ่า
แล้วก็ต้องมีวิธีนะ
อ่าถ้างัวผอมแล้วก็แบบไหมงัวงัวผอมอย่างนี้เหรอต้องใช้พยาธิก็ต้องซื้อ
พยาธินะอ๋อ
ยาไปหาหมอหรือซื้อยามาฉีดฆ่าพยาธิบำรุง เออ
เราต้องบำรุงตลอดไหมไม่ไม่ไม่คือสักสักปีสักครั้งเดียว
ไม่ไม่ไม่เราก็ต้องดูตัวไหน
บำรุงครั้งเดียว
ตัวไหนไม่สมบูรณ์เราก็พิจารณา
ครับพิจารณาเอา
อ่า
ครับเนี่ยครับ หลายตัวตรงนี้มีอยู่เป็นสิบไหมครับเป็นสิบ แล้วถ้าเลี้ยงเลี้ยงแล้วมันไม่ไม่เดินหายไปไม่ไม่มีบ้างไหมครับ
ไอ้ตามปกติเรา เราดูเราเราดูไม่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 ให้ห่างสายตานะ
อ๋อใช่ใช่
มันคงจะไม่หายหรอก
นู่นตัวนู่นไปไกลแล้วอ่ะตัวนู่น
ตัวนู้นมันก็อยู่แล้วมันอยู่
ถ้า อยู่นะ
พวกพวกนั้นผูกไว้เลยสองตัวนั่นแล้วตัวนั้นมันมันอยู่แล้วนั่นมันมันไม่ไปไหนแล้ว
ผูกไว้ ครับ
เดี๋ยวพวกนี้ก็ลงไปหามันขึ้นมาสุดแล้วมันก็จะลงไปหากัน
อ๋อครับคุณมาสุด
อ่า
อ๋อเขาจะอยู่แบบนี้ทุกวันใช่ไหมครับทุกวันเลี้ยงทุกวันแล้วถ้าเกิดฝนตกฝนอะไรครับฝนตก
อ่า อันนั่นอีกกรณีหนึ่ง
ถ้าฝนตกเราก็ต้องมีอาหารให้หรือว่าเรา
ไม่ เราฝนตกเราก็มาเลี้ยงธรรมธรรมดาของมัน
ใช่
เราก็ถ้าฝนตกเราก็หาหา หาที่พัก
หาที่พักให้เขาใช่ไหม
เออหาร่วมหาที่พักแบบว่าเขาเรียกอะไรล่ะเถียงนา
ครับ
หรืออะไรเนี่ย
ครับ
ภาษาไทยก็ไม่ค่อยรู้นะแต่ว่า
เออเถียงนาได้ใช่เถียงนาพัก
เถียงนา เออ
แล้วก็นี่ตัวตัวถ้าพูดถึงราคา ราคานะตัวเล็กนี่ตัวเล็กตัวเล็กแล้วกันตัวเล็กนี่ก็
ประมาณหมื่นหนึ่ง
ประมาณหมื่นครับคิดดูแล้วกันครับว่า
เออหมื่นสองมี
ตัวเล็กหมื่นหมื่นสอง
อ่า
ตัวเล็กนับดูแล้วกันครับถ้าตัวใหญ่นี่ก็ผมว่าห้าหกหมื่นใช่ไหมตัวห้าหกหมื่น
อ่า
เนี่ยครับใครมีวัวอยู่ช่วงนี้ก็ ก็ดีครับเยอะ
เหมือนมีทองเคลื่อนที่
ช่วงนี้ก็มีวะก็มีเงินเงินเคลื่อนที่ครับเงินเคลื่อนที่
เงินเคลื่อนที่
เกี่ยวกับโรคอะไรวัวเคยเลี้ยงมาเคยเป็นโรคอะไรบ้างไหมครับ
ไม่เคยครับไอ้ที่ปัญหามันนี่มีแต่ข่าวออกมาว่าเดี๋ยวนี้วัวเริ่มระบาดแล้วโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยอย่างเงี้ย
ครับ
เขาไม่อยากให้มัน อันถ้าซื้อขายเขาก็ไม่ซื้อไม่ขายเพราะว่ามันเป็นจะเป็นข้ามเขต
ข้ามเขตนะครับ
มันกลัวโรคพวกนี้จะไปแพร่เชื้อ อันต่อไปข้างหน้าเหมือนกับโควิดนี่แหละ
ครับครับครับอ๋อใช่ไปข้างหน้ามาโควิดใช่ อ๋อแล้วเอ่อปัญหาก็คือปัญหาส่วนมากมีปัญหาอะไรบ้างครับหนักใจบ้างไหมครับ
หนักใจที่ไม่มีที่เลี้ยงเพราะว่าบางครั้งว่า เพราะว่าเลี้ยงอยู่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา
ใช่
เออถ้ามีที่ของเราก็จะขึ้นเป็นฟาร์ม มีแค่เก้าไร่สิบไร่แล้วก็ปลูกหญ้าแน่เออออกให้มันเดินกินหน่อย
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ทำยุ้งไว้เก็บฟางอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แบบฟาร์มโคนมเขาอย่างงี้ใช่
ครับ
เออนั่นแหละปัญหามัน เราก็ มาอย่างนี้รับรองว่ามันสมบูรณ์กว่าวัวอยู่ในคอกกันแล้วกันเพราะว่ามันได้ออกกำลัง
ครับใช่ใช่ วัวในคอกมันอ้วนจริงแต่เนื้อมันจะแบบหลวมๆใช่ไหมเนื้อมันจะแบบไหนวัวในคอก แต่นี่มันแน่นนะเนื้อแน่น
อันนี้เรา อันนี้ บอกว่าคือ คือถ้าเป็นคนมันได้ออกกำลังกายนะ
อ๋อครับใช่
อ่า
ถ้าคนออกกำลังกายทุกวัน
อ่า
มันมีชื่อทุกตัว
มีชื่อทุกตัว
มีชื่อทุกตัวเรา
อ่า
เขามีชื่อ ใครขี่รถมาไม่รู้อืม
ไออัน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  อันเคยนี่เขาอะไรเขามากรีดยางอยู่นี่
อ๋อเขามากรีดยางมันมีสวนยางเยอะ นี่ แล้วก็ อ๋อนี่เดินเดินมาเดินมาไกลเดินมาเราได้อยู่ใช่ไหมเดินมา
เดินมา
เดินมาไกลอยู่
เดินมา ไปกลับวันละถ้าทางเดินเฉยๆก็ประมาณสี่โล
ครับ
ไปกลับสี่โลแต่อยู่ในท้องทุ่งอีกประมาณอีกสักสองโลเป็นหกโลวันหนึ่ง
ครับ
ใช้เวลาเดินอีกประมาณหกกิโลต่อวัน
ครับ ครับแล้วทำไมพี่ไม่เลี้ยงวัวชนเสริมไปด้วยอะวัวเลี้ยงวัวชนเสริมไปด้วยเพราะมันเดินทุกวันมันก็แข็งแรงขายได้ดีด้วยวัวชน
ว่า ไอ้ไอ้วัวชนเนี่ยเมื่อก่อนผมไปอยู่หาดใหญ่นะผมไปอยู่กับสนามเขาเลย
ปัจจุบันใจ สนามวัวชนเลยนะ
แต่มันแพงแต่เขาไม่นิยม
แพง เขาไม่นิยม
แบบว่าวัวมันแบบว่าเอาไว้ชนอย่างเดียวคือวัวประกวดเนี่ย
ใช่ใช่วัวประกวด
เออเราขายเราขายให้พวกนายร้อยหรือเอา เอาไปถ้าไม่แก่เกินไปเขาก็ไม่เอาเขาเข้าไปลงค่าใช่ป่ะ
ครับ
เอออันนั้นก็อยากได้อยู่หรอกแต่ปัญหาว่า มันไม่มีถ้าไปติดต่อทางฝั่งทางภาคใต้มาจากหาดใหญ่สงขลาหรืออะไรที่เรารู้จักเนี่ย
ครับ ครับ
มันค่าขนส่งก็จะแพง
ใช่ใช่
แล้วอีกประเด็นหนึ่งปศุสัตว์หรืออะไรนี่เขาจะไม่ให้นำ
เขา
พวกยังไงข้ามจังหวัดเลย
ครับ
ไม่แต่ไม่ต้องพูดง่ายๆหรอกแค่ขอนแก่นโคราชนี่เขาก็ยังไม่อยากให้เปิดผ่านเลยนอกจากจะไปเสียเงินให้กรมศิลปากรพวกกรมปศุสัตว์อย่างเงี้ย
ครับ แล้วไอ้ไอ้ นี่จับถูกได้ไหมพี่เดินเข้าไปใกล้ได้ไหมจับได้เหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้หรอก
ไม่ก็ได้นะ
ไม่ค่อยได้
แล้วตัวนั้นเป็นพันธุ์อะไรสีขาวพันธุ์
สีขาวซาลาเล่
ซาลาเล่
ตัวตัวนั้นจ้ะ
ไม่อ่าตัวตัวอ๋อใช่ใช่มันเป็นกับเพื่อน
เออซาลาเล่ซาลาเล่
ซาลาเล่ตัวตัวตัวนั้นพันธุ์ซาลาเล่
เออซาลาเล่ เออไอ้พวกนี้เป็นบามันธรรมดา
บามัน
บามันวัวเนื้อวัวซาลาเล่ก็งัวเนื้ออันนี้ก็งัวเนื้อ
บามันธรรมดา ครับอ๋อ
เออไอ้พวกนี้บามัน
อ๋อ ครับบามัน
มีซาลาเล่หลงฝูงมาตัวหนึ่งเพราะว่าต้องการขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์อ๋อเราเราไปซื้อมาใช่ไหม
ไม่
หรือว่า
เวลาเขาผสมเทียมไง
อ๋อผสมเทียมเขาผสมเทียม
เออผสมเทียมคุณจะเอาคุณจะเอาพันธุ์ไหนอย่างนี้
อ๋อ
เอาเอาโบสเอาบามันบาซิน
ใช่
หรือซาลาเล่ที่ดังๆเดี๋ยวนี้ก็ ซี วาย เอช เค
ครับ
หรืออะไรเนี่ยเขาจะมีมาล็อตมามาเรื่อยๆ
เขาให้มาเขาเขาคือเวลาเราไปผสมอ๋อเราเราจะผสมของเราเองใช่ไหม
ไอ้
ไม่ไม่ใช่เราเราเราผสมแบบไหน
ไอ้แบบว่าเขามาผสมหลอดผสมเทียมไง
อ๋อผสมเทียมผสมเทียมใช่
ผสมเทียมคือว่าเราติดต่อที่หมอผสมเทียมที่ได้รับอนุญาตจากอำเภอ
อำเภออ๋อ
จากจังหวัดเพราะว่าเขาไปเรียนรู้มาได้หัวเชื้อมาอย่างนี้
ครับ ครับอ๋ออ๋อเลยผสมเป็นพันธุ์ได้พันธุ์นั้นมาใช่ไหม
ครับ
โอ้ดีเก่ง
ถ้าเราต้องการว่าอยากได้ซาลาเล่เขาก็เอาปล่อยเชื้อซาลาเล่ใส่
ครับ ครับเนี่ย
อยากได้โบสอย่างนี้อยากได้บาซินอย่างนี้
ครับ โอ้นี่นี่ผมเพิ่งได้ความรู้ใหม่นะครับเนี่ยท่านผู้ชม
อ่า ไอ้พวกงูวัวที่หูยาวๆพวกกันโบสหรือซาลาเล่หรือไอ้พวกบาซินอย่างนี้
ครับ ครับ
อันนี้หูมันก็ธรรมดาคือบามันสายนี้บามันวัวเนื้อนี่
ใช่ใช่ แล้วว่าถ้าพันธุ์พันธุ์นี้แข็งแรงดีใช่ไหมครับพันธุ์ที่ที่เราที่ที่ที่เราเลี้ยง
ครับ พันนี้พันนี้
แข็งแรง
แข็งแรง
ไม่
ทนทนทุกสภาวะ
ทน ทนทุกสภาวะอากาศ
เออไม่ว่ายุง
ยุงก็ได้นะเห็บ
เห็บ อ่า
อ๋อนี่แหละครับไม่ใช่ว่าใครจะเลี้ยงมาถึงซื้อมาเลี้ยงทุกคนก็ไม่ได้มันตายใช่ไหมแต่ว่า แต่ว่าซื้อมาปั๊บไม่ถ้าไม่รู้วิธี
อ่า
อ่า แล้วถ้าถ้าอาการเขาป่วยเขาแบบแบบไหนเขาจะเดินไม่ซึมซึม
เขาจะเดินเขาเขาจะซึม
ซึมเลยก็เหมือนคนน่ะนะ
ยืนซึม อยากยืนแล้วก็นอน
อ๋อ
เออแล้วก็หญ้าไม่กิน
หญ้าไม่กิน
เราต้องไปดูเราต้องสังเกตมัน เวลามันซึมมันไม่กินหญ้ามันยืนเหงาอย่างเงี้ยมันซึม
ครับ อ๋อ
เราก็ต้องไป
ซื้อยา
ไปจับหูมัน
ตาบู
จับหูหูมันจะเย็น
เย็นอ๋อตาบู
เย็น แล้วทีนี้เขาทางหมอเขาจะว่ามันเป็นไข้ ถ้าปล่อยไว้นานไข้จะลงพื้นนี่นี่ขาแข็ง
ลงลงพื้น ลงพื้นขาแขนลงขานะ
เออมันถ้าไม่ฉีดเอาไม่ทันคือไม่ฉีดยาวันสองวันนี่
ลงขา ครับ
มันวันที่สามมันจะลงพื้นคือขาแข็ง
ครับ
เออตัวแข็ง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะ
เขารู้เรื่องใช่ไหมเรียกว่านั้นเอาก็เก่งเก่งเอาลองดูครับเดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อยครับ
รู้รู้ เออรู้ไม่แล้วล่ะ ไปยัง ไปไหม ตัวนึงอีกตัวหนึ่ง
อ๋ออีกตัวอยู่ไปนู้นแล้วไปไกลแล้วอ่ะ
ไม่มันมีเขาเขาเขาผูกไว้งั้นวัวตัวนี้พร้อมที่จะคลอดแล้วประมาณไม่เกินสองอาทิตย์
อ๋อเป็นเป็นเป็นวัวของใครครับของใคร
ไอ้วัวอยู่นี่แหละ
อ๋อของเขานะ
ผมหรอกแต่วัวญาติๆกันนี่แหละ
อ๋อสองอาทิตย์คลอดนะนะ
ช่วงสองอาทิตย์จะคลอด
เดี๋ยวละสองอาทิตย์เรามาอ๋อตัวมันคลอดคลอดเลยคลอด
เดี๋ยวนี้สังเกตคือเต้านมมันกำลังเริ่มใหญ่
ได้ ใช่
พอคลอดมาลูกก็จะได้กินนมเลย
ใช่ถ้าเรามาถ่ายตรงคลอด
นี่ตัวนี้
<laughs> มันอีกสองอาทิตย์เรามาถ่ายดูตัวคลอดอีก
แต่อยู่ในช่วงสองอาทิตย์ไม่รู้จะวันไหน
อ๋อครับใช่
แต่ไม่เกินสองอาทิตย์
อ๋อนี่ครับหัวทองแล้ว อ๋อนี่เขาผสมเทียมเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้ครับผสมเทียม
อ๋อ แต่ตัวแม่ผอมรู้สึกผอมจังนะ
ไอ้ของมันเหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้คนแก่นี่แหละ
ครับออกมากด
คนแก่มันก็ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ <laughs> อ๋อ
วัวสาววัวหนุ่มมันก็ฟิตปัง
อ๋อแต่นี่วัว วัว วัวมา หัวแก่ใช่ไหมหัว หลายปีแล้ว
ไอ้ไอ้นั้นก็แบบวัวสามสี่ปี
สามสิบปี
ไอ้ที่ตัวผอมๆอันนี้ก็จะประมาณหกเจ็ดปีอย่างนี้
โอ้นี่หกเจ็ดปีนะ
เออ ไอ้ที่ว่ามันมีเนื้อมีหนังอย่างนี้เพราะว่ามันก็กินดี
ครับ
สองแล้วก็มันมีมัน มันมันมีคันอยู่ในท้องอ่ะ
ตัวนี้นะ
เออมี
มีด้วยนะ ตัวนี้มีคันด้วย
เออตัวนี้นี่แหละประมาณสงกรานต์
สงกรานต์นะ
คลอด
โอ้สวยสวย เป็นสิบตัวนี่สิบเท่าไหร่นะ
ไอ้ที่อยู่ในที่เห็น สิบแปดตัว
สิบแปดตัวโอ้ย
ไอ้เจ้านี่ห้าตัวผมสิบสามตัวกับตัวเล็ก
สองสามแสนแล้วมั้งสิบแปดตัว
อย่าว่าอย่าว่าขนาดนั้นเลย
<laughs> หลายแสน
มันต้องหลักห้า
หลักห้าโอ้ห้าแสนนะ
จ้า
โอ้
เอา
นี่แหละ
เฉลี่ยตัวละสามหมื่นดูสินี่
ใช่ใช่ใช่ผมว่ามันนั่นใช่ใช่
สิบตัวก็สามหมื่นแล้ว
สามหมื่นเออใช่ใช่สิบตัวก็สามแสนแล้วมันไม่รวมตัวใหญ่ที่
สามแสนแล้วตัวละสามหมื่น
เราไม่รวมตัวใหญ่ที่
เออ
เออห้าแสนครึ่งล้านนะเนี่ยเดินไปเดินมา
เออ เออ
เราจับได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้มันมันอิ่มแล้วมันก็ไม่เป็นไรแล้ว
อ๋อ
ถ้าไม่อิ่มไม่ให้กลับไม่ให้จับเลย
ไม่ให้จับนะนะไม่
อืม กลัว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 เราเอาเชือกผูกมันไง
ใช่ ตัวนี้เป็นพันพันที่เราว่าใช่ไหมที่อะไร
ไอ้
ชาเล่อะ
ไหน
ตัวนี้ โอ้ชาเล่
ทะเลนู่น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 
นู่นโอ้ตัวนู่นตัวนู่นแปลกๆขาวขาวน้ำตาล
อันนี้ยังมามั่นอยู่ อ่า ไอ้สารผมเคยเปิดทีวีดูสาสาร
แล้วก็ดีนะการเลี้ยงวัวด้วยนะ
สารคดีไอ้พวกทอดอ่ะ ทอดอ่ะ
ครับ
เขาเลี้ยงจะบามันนี่แหละสีขาว
สีขาว
อยู่ประเทศนอกนะ
ครับ
เนื้อที่ประมาณสี่ถึงห้าพันไร่ ต้องขี่ม้าไม่งั้นก็ขี่เครื่องบินดู
โอ้ท่านละ
ตกเฉลี่ยแล้วตัวหนึ่งจะอยู่ประมาณสี่ สี่ไร่ต่อตัว
โอ้ เขา
ตามที่สารคดีทอดเขาออกมาเห็นนะ
ใช่ใช่เขาเขาเลี้ยงเยอะเลยนะ
เออเขาเป็นฟาร์มเขาเป็น
เป็นฟาร์ม
อันนั้นเขาไม่ต้องพูดถึงหรอก
ใช่
พูดถึงว่าเขาเป็นร้อยร้อยล้านแล้ว
ใช่ใช่
แต่เนื้อที่ของเขาก็ประมาณเป็นสี่พันห้าพัน
แค่เนื้อที่
ไร่นะ
ครับ
ของเราแค่กระแบมือหนึ่งก็ไม่อยากไม่อยากจะมี
เยอะโอ้ยเยอะแล้วนี่ดีกว่าทำงานเอ่อปีเอ่อสองสามปีไม่รู้จะเหลือเงินห้าแสนหรือเปล่าไม่เหลือหรอก ผมมาทำงานห้าปีไม่เหลือหรอกห้าแสน
อันนี้เป็นเงินสะสม
<laughs> ใช่ไหมเงินสะสม
เงินสะสมถ้าขายไปก็หมดไปนะเนี่ย
ใช่ใช่ ขายใช่
เพราะว่าใช้ทุกวันเนี่ย
ใช่แต่การขายเรามีวิธีการขายใช่ไหมขายแล้วก็เราก็มีทุนเราก็มีนั่นสำรองไว้เราก็มีวัวขึ้นมาผลิตขึ้นมาใหม่สำรองไว้ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าขายไปทีเดียวเลย
ครับ
นั่นแหละครับขอบคุณมากครับสำหรับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
เออช่องไหนอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ เจ้าของ คนเลี้ยงวัวที่สุดหล่อครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ออกช่องไหน